สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NJ Story นะครับสำหรับคลิปนี้กลับมาอีกครั้งกับสินเชื่อตัวใหม่นะครับจริงๆไม่ใช่ตัวใหม่หรอกตัวเก่าแล้ว แต่ว่ามาอัปเดตกันนิดนึงละกันสำหรับ พอสมิธ นะครับแล้วก็วิธีการสมัครออนไลน์ อนุมัติไวจริงหรือเปล่า ก่อนไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story ด้วยนะครับทุกท่าน สำหรับ พอสมิธ คืออะไรนะครับ เราก็มารู้จัก พอสมิธ ก่อนละกัน พอสมิธ เนี่ยเป็นสถาบันการเงินแบบหนึ่งรูปแบบหนึ่งนะครับ vision ของเขาเนี่ยคือจะเป็นอันดับหนึ่งในใจลูกค้านะคอยดูแลลูกค้าทั่วประเทศนั่นเองพันธกิจนี่ก็คือเคียงข้างทุกความฝันเข้าใจทุกปัญหาและพร้อมสนับสนุนทางการเงินแก่ลูกค้าเพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจไทยให้เติบโตอย่างมั่นคงนะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับ พอสมิธประเทศไทยเนี่ยมีตั้งแต่ปี 2547 ปัจจุบันปี 2567ไหม20 ปีมาแล้วทุกคน 20 ปีแล้วนะครับที่อยู่ในประเทศไทย ทุนจดทะเบียน 4,500 ล้านบาทนะครับ แล้วก็มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่อาคารเสริมมิตรทาวน์นะครับถนนสุขุมวิทนั่นเองเนาะสำหรับข้อมูล เบื้องต้นของบริษัทนะครับ ก็คือเป็นบริษัทสินเชื่อส่วนบุคคลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็มีสาขาออกไปในหลายประเทศ เช่นฮ่องกง จีน ไต้หวัน และปัจจุบันก็มีอยู่ในประเทศไทยด้วยนะครับ รวมไปถึงมีจุดให้บริการสาขาเนี่ยทั้งในและต่างจังหวัดกว่า 100 จุดให้บริการครอบคลุมทั่วประเทศนั่นเองครับ นี่ก็คือ พอสมิธ นะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาดูครับทุกคนคือเวลาเราดูบริษัทสินเชื่อใช่ไหมก็ต้องไปดูครับว่าอยู่ในการควบคุมของธนาคารแห่งประเทศไทยหรือเปล่า ก็สามารถไปเช็คได้ที่เว็บไซต์ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ผมก็ลองไป search มาให้แล้วก็ต้องบอกว่าสถาบันทางการเงินเนี่ยมันมี2รูปแบบนะทุกคนฟังไว้ความรู้นะ แบบแรกคือแบบแบงก์หรือธนาคาร แบบที่2คือ non bank ไม่ได้เป็นรูปของธนาคารนะครับ พอสมิธเนี่ยก็ไม่ได้เป็นธนาคารนะก็เป็น non bank นะครับแต่อยู่ในการควบคุมของธนาคารแห่งประเทศไทย เพราะฉะนั้นตัวนี้ถูกกฎหมายแน่นอน แต่นะครับทุกคนถ้ามีใครบอกว่าสินเชื่อตัวไหนนะครับจดทะเบียนบริษัทอันนั้นไม่เกี่ยวนะจดทะเบียนบริษัทกับอยู่ในการควบคุมธนาคารแห่งประเทศไทยคนละเรื่องนะใครจะจดทะเบียนบริษัทจดใครก็จดได้นะครับชื่ออะไรก็จดได้ แต่ถ้าเกิดจะเข้าไปอยู่ในการควบคุมของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็คือเกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทองถูกปะการให้ยืมเงินการรับฝากเงินอันเนี้ยต้องอยู่ในควบคุมของธนาคารแห่งประเทศไทยถ้าไปตรวจสอบในธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วไม่เจอชื่อบริษัทนั้น ก็พึงระวังไว้ก่อนว่าอาจเป็นบริษัทผีหรือว่ากู้เงินเถื่อนนอกระบบถึงจะมีบริษัทก็อาจจะเป็นนอกระบบก็ได้นะครับทุกท่าน สำหรับรายละเอียดของ พอสมิธ นะมาดูกันนะครับ ก็เป็นผู้ให้บริการสินเชื่อส่วนบุคคล ประเภทหมุนเวียนนะครับ เราสามารถรับเงินสดหรือโอนผ่านธนาคารได้ และถ้าชำระคืนวงเงินกู้ยืมสามารถกลับมาใช้ได้อีก จนกว่าบริษัทจะระงับหรือยกเลิกการใช้บริการตามสัญญาและเงื่อนไขของบริษัท และธนาคารแห่งประเทศไทย ที่สำคัญคือดูนี้วงเงินอาจเปลี่ยนแปลงได้ตามเงื่อนไขพิจารณาสินเชื่อของบริษัท และหากลูกค้ามีการเปลี่ยนแปลงอาจต้องยื่นเอกสารเพิ่มนะครับมันความหมายก็คือวงเงินมันเพิ่มได้นะ สมมุติวันนี้ได้อนุมัติวงเงินมาประมาณหนึ่ง แล้วพอเราใช้ไปครั้งหนึ่งเอาไปคืนเขา เขาอาจจะเพิ่มวงเงินให้เราก็ได้นะครับ สิทธิประโยชน์สำหรับลูกค้า พอสมิธ นะครับ กู้เงินได้โดยไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือผู้ค้ำประกันอันนี้ดี อันนี้ผมชอบ คือปกติเวลาเราไปกู้ยืมเงินนะครับ หรือว่าไปทำสินเชื่อต่างๆเนี่ย ก็จะมีในส่วนของผู้ค้ำใช่ไหม ซึ่งบางทีเราก็หาไม่ได้ไง สมัยนี้ปัจจุบันไม่มีใครกล้าค้ำให้ใครแล้วนะครับ หรือต้องไปหาสินทรัพย์หลักทรัพย์มาค้ำประกันนะครับ ส่วนพรมิตรเนี่ยไม่ต้องมีหลักทรัพย์ แล้วก็ไม่ต้องมีคนค้ำประกันด้วย สามารถกู้เพิ่มได้แม้จะยังไม่ปิดบัญชีนะครับถ้าเช่นของเรากู้มาก้อนหนึ่งอยากขอเพิ่มอีกก็สามารถทำได้ครับ ปิดบัญชีก่อนกำหนดไม่เสียค่ายกเลิกสัญญา ฟังให้ดีนะครับ ตรงนี้สำคัญนะทุกคน คืออย่างนี้สมมุติว่าเรายืมเงินมาก้อนหนึ่งใช่ป่ะ ถ้าเป็นที่อื่นทั่วๆไป แล้วเขาก็จะมีสัญญาว่าคุณต้องจ่ายดอกเบี้ย เท่านี้เท่านี้ปี เท่านี้เท่านี้เดือน สมมุติ 12 เดือน เขาก็จะกำหนดดอกเบี้ยมาแล้วนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราปิดก่อน เช่น ครบ 3 เดือนปุ๊บ เหลืออีกแค่ 9 เดือน ปิดเป็นเดือนที่ 4 นะครับ เขาก็จะมีค่ายกเลิกสัญญา ก็คือดอกเบี้ยที่เขาควรจะได้อีก 9 เดือนเขาไม่ได้ไง เขาก็ต้องมีค่ายกเลิกสัญญา แต่พอดมิดไม่เสียค่ายกเลิกสัญญานะครับ อันนี้ดีนะ ต่อมาอัตราดอกเบี้ยนะครับ ก็พอมิดเป็นสินเชื่อบุคคลที่มีอัตราดอกเบี้ย 15-25% ต่อปีนะครับ โดยแบ่งเป็นดอกเบี้ย 15% ต่อปี อันนี้ก็คิดที่ 365 วันเนาะ แล้วก็ค่าธรรมเนียมการใช้วงเงิน 0.00 ถึง 10% ต่อปีนะครับ ก็คำนวณประมาณ 365 วันเหมือนกันเนาะ แล้วก็ปัดเศษทิ้ง เพราะฉะนั้นโดยหลักก็คือ 15% เป็นตัวตั้งนะ ส่วนค่าธรรมเนียมก็มีตั้งแต่ 0.00% ถึง 10% จุด 00 นะครับ ค่าธรรมเนียมอันนี้ก็อยู่ที่การพิจารณาของ พอสมิธ นะครับ บางคนก็อาจจะได้มากได้น้อยก็แตกต่างกันไปนะทุกคน ค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับ ค่าอากรสแตมป์1บาท ต่อการอนุมัติวงเงิน 2,000 นะครับ ถ้ารับการอนุมัติวงเงิน 2,000 ก็ได้ ค่าอากรสแตมป์1บาทนะครับ แล้วก็เศษของ 2,000 นี้ก็จะเป็น 1 บาทนะครับ ส่วนค่าใช้จ่ายในการชำระผ่านหน่วยงานอื่นนี่ก็คือ 10 บาทถึง 35 บาทต่อครั้ง ก็แล้วแต่ว่าไปชำระที่ไหนนะครับ เขาก็จะมีความต่างของค่าธรรมเนียมการชำระเซเว่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมไม่รู้ rate นะของแต่ละที่นะ แต่เบื้องต้นก็คือ10 บาทแต่ไม่เกิน 35 นะครับ ค่าธรรมเนียมในการตรวจสอบข้อมูลเครดิตนะที่เราชอบเรียกว่าเครดิตบูโรป่ะถ้าปรากฏข้อมูลสืบค้นนะครับก็เสียแค่12บาทเนาะแต่ถ้าไม่ปรากฏนะครับก็เสียแค่5บาทและที่สำคัญคือถ้าไม่อนุมัติไม่ผ่านนะครับก็จะไม่เสียเงินตรงนี้นะครับอนุมัติไม่ผ่านก็ไม่ต้องเสีย12แล้วก็ไม่ต้องเสีย5บาทด้วยนะครับถ้าอนุมัติไม่ผ่านนะทุกคนค่าใช้จ่ายในการติดตามทวงถามหนี้อันนี้เป็นเรื่องปกติเมื่อเรายืมเงินเข้ามาเราก็ควรคืนเงินเขาตามกำหนดแล้วก็ตามสัญญานะถ้าสมมุติค้างชำระ1วันถึง30วันเนี่ยก็จะคิดเรทอยู่ที่50บาทแต่ถ้าเกิน30วันนะครับคิดเพิ่ม100บาทนะครับแล้วก็จะคิดเพิ่มอีก100บาททุกๆ30วันดังนั้นเราก็ยืมมาก็ควรไปคืนตามที่เขากำหนดไว้นั่นเองกรณีค่างวดหรือยอดชำระในแต่ละเดือนไม่เกิน 1,000 จะไม่เกิดค่าติดตามทวงถามหนี้ อันนี้ดีนะครับถ้าไม่เกิน 1,000 ก็จะไม่มีค่าติดตามทวงถามหนี้ ดังนั้นก็ต้องจ่ายไปเรื่อยๆให้มันต่ำกว่า 1,000 ไว้นะครับบริษัทไม่เรียกเก็บค่าใช้จ่ายในกรณีที่เงินในบัญชีไม่พอจ่ายนะครับกรณีชำระโดยหักบัญชีกับสถาบันการเงินอื่น เช่นถ้าสมมุติว่ายอด500แล้วเงินไม่ถึง500นี่ก็จะไม่เรียกเก็บนะครับจนกว่าจะครบ500ค่าขอใบแจ้งหนี้ยอดบัญชีของแต่ละงวดชุดที่2เป็นต้นไปและค่าขอตรวจสอบรายการนะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดที่เขา ไม่เรียกเก็บประมาณอย่างนั้นนะทุกคน วงเงินสินเชื่อได้เท่าไหร่กันบ้างนะครับสำหรับผู้มีรายได้ต่อเดือนไม่ถึง 30,000 วงเล็บไว้ก่อนไม่ถึง 30,000 ก็ได้ 1.5 เท่าไม่เกินนะครับก็ 1.5 เท่าก็เท่าไหร่ 45,000 ป่ะ 45000 นะครับและสินเชื่อส่วนบุคคลภายใต้กำกับอะไรไม่เกิน3สถาบันความหมายก็คือนะครับ มีสินเชื่อที่อยู่ใต้กำกับของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยรวมนะครับรวมสินเชื่อส่วนบุคคลพร้อมมิตรแล้วไม่เกิน3สถาบันความหมายคือถ้าสมมติมีสินเชื่ออื่นอีก1หรือ2ตัวได้แต่ถ้ามี3ตัวแล้วมาสมัครพรอมิสเนี่ยก็จะไม่ได้นะครับสำหรับผู้ที่มีรายได้ต่อเดือนตั้งแต่ 30,000 ขึ้นไปนะก็สูงสุดไม่เกิน5เท่าก็คือแสน 150,000 150,000 150,000 หรือไม่ว่าเท่าไหร่ก็ตามก็จะไม่เกิน 300,000 บาทนะครับก็คล้ายๆก็เป็นสินเชื่อที่มี ยอดเงินประมาณหนึ่งไม่ได้เยอะมากแต่ก็ถือว่าอนุมัติเร็วแล้วไม่ต้องมีคนค้ำอะไรประมาณเช่นนั้นนะครับแล้วก็ถ้าสมมุติเงินเดือน 20,000 ขึ้นไปสามารถโหลดแอปพลิเคชันของ พอสมิธ ได้นะทุกคน ทีนี้คุณสมบัติใครสมัคร พอสมิธ ได้ก็บุคคลอายุตั้งแต่ 20 ถึง 64 ปีนะครับเฉพาะคนที่สัญชาติไทยมีรายได้ต่อเดือน 8,000 บาทขึ้นไปนะครับก็สามารถที่จะแสดงสลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนได้อายุการทำงานปัจจุบัน1เดือนขึ้นไปอันนี้ดีปกติต้องรอเท่าไหร่4เดือนใช่ไหม 4 เดือนนะอันนี้แค่เดือนเดียวนะครับเพราะว่าวงเงินสินเชื่อไม่ได้เยอะมากมีที่พักอาศัยหรือที่ทำงานอยู่ในเขตให้บริการก็คือบางจังหวัดเนี่ยเขาอยู่ที่อำเภอเมืองถูกไหมแต่เราอยู่ชายขอบนี่อาจจะไม่ได้แต่ถ้ากรุงเทพเนี่ยรับรองว่าได้ทุกที่นะครับกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยครอบคลุมอยู่พอสมควรมีหมายเลขโทรศัพท์ที่ติดต่อได้นะครับแล้วก็เงื่อนไขอื่นๆเป็นตามธนาคารแห่งประเทศไทยกำหนดเนาะส่วนเอกสารที่ใช้บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง1ใบแล้วก็สลิปเงินเดือนนะครับอายุไม่เกิน60วันหรือหนังสือรับรองเงินเดือนตัวจริงก็ประมาณนี้ถือว่าใช้เอกสารน้อยมากนะทุกคนแค่บัตรประชาชนกับตัวหนังสือรับรองเงินเดือนนะ ทีนี้ตัวอย่างการชำระนะครับสมมุติว่าผมกู้มา 10,000 บาทนะครับผมจะจ่ายนะครับ12งวดนะเป็นอัตราดอกเบี้ย 25% ต่อปีและจ่ายงวดละ 1,000 บาทนะครับเห็นปะเขาจะมีเป็นงวดนะ12งวด1ถึง12นะครับเดือนละ 1,000 บาทนะชำระดอกเบี้ยเนี่ย 1,000 เนี่ยมันจะเป็นเงินต้น792แล้วก็เป็นดอกเบี้ย208 บาทนะครับก็เงินค้างก็จะเหลือ 9,000 กับ200นะมันจะวนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับดอกเบี้ยมันก็จะน้อยลงน้อยลงใช่ป่ะเดือนที่2จ่าย 1,000 ดอกเบี้ย191เดือนที่3 1,100 174สรุปแล้วเนี่ยเรายืมมา 10,000 นะ12เดือนเราคืนเขา 1,000 11,325 บาทนะครับประมาณเท่าไหร่อ่ะ10% ไหม 10.1 ว่า 11% โดยประมาณนะครับถ้าดูจากตัวเลขนี้นะแต่ว่ามันคิดเป็นอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 25% ต่อปีคือมันลดต้นลดดอกไงแต่พอดูยอดรวมอ่ะ 10,000 คืน 11,033 ใช่ป่ะ300ถูกว่ามันก็ประมาณ10 เท่าไหร่ 13% ประมาณ 13% นะครับนี่ก็ดูน่าสนใจเลยทีเดียว อ่ะทีนี้วิธีการสมัครทำยังไงนะครับวิธีการสมัครก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์สมัครเอาไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะครับในคำอธิบายคลิปก็สามารถไปสมัครได้นะตรงนี้ก็จะเป็นพอกดเข้าไปก็จะเจอหน้าต่างลักษณะแบบนี้นะครับก็ใส่คำนำหน้าชื่อนามสกุลเลขที่บัตรมือถือวันเดือนปีเกิดที่อยู่อำเภออาชีพนะครับระยะเวลาทำงานปัจจุบันนะบริษัทปัจจุบันเนี่ยทำงานมากี่ปีกี่เดือนละแล้วก็รายได้ต่อเดือนหารเงินเดือนบวกอื่นๆนะพวกค่าคอมมิชชั่นพวกค่ารถค่าเดินทางอะไรก็ตามที่บริษัทเขาให้เราเนี่ยเอามารวมแล้วก็เอามากรอกตรงนี้ได้เลยนะทุกคนรวมไปถึงนะครับก็เลื่อนลงมานิดนึงก็ยอมรับนะครับนโยบายข้อมูลส่วนบุคคลหรือ PDPA แล้วก็กดตกลงได้เลยนะครับปรึ้งเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะติดต่อกลับไปหาท่านเองนะสบายใจได้นะครับผมส่วนถ้าเกิดใครเงินเดือน 20,000 ขึ้นไปนะก็สามารถที่จะดาวน์โหลดเป็นแอปพลิเคชันของ พอรมิส นะครับ Thailand ได้ก็สามารถสมัครสินเชื่อออนไลน์แล้วก็อัปโหลดเอกสารออนไลน์ได้นะ2ตัวเหมือนกันบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็สลิปเงินเดือนแต่นี้เขาใช้2เดือนล่าสุดนะมันจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะทุกคน อ่ะฝากเอาไว้นิดนึงนะครับอันนี้เป็น สูตรเงินการเงินฉบับเอาตัวรอดนะแต่ว่าเอาไปอ้างอิงในหลักการอื่นไม่ได้นะอันนี้เป็นแบบประสบการณ์ส่วนตัว สมมุติตอนที่ผมเริ่มทำงานเนี่ยนะเงินเดือนน้อยนะครับเงินเดือนประมาณสัก 7,000 กว่าบาท 7,000 กว่าเนาะ เราก็ใช้เงินแบบเดือนชนเดือนนะเพราะค่าเดินทางอย่างเดียวก็ ประมาณวันละ40บาทนะครับเดือนละ40ก็40คูณ20ค่าเดินทางก็ เท่าไหร่ ไปกลับ40ไม่ใช่เดี๋ยวเอาใหม่ไปกลับนะครับไปกลับไป40กลับ40 80บาท ค่าเดินทางเดียว 1,600 แล้วตอนนั้นเงินเดือน 7,000 นะ 1,600 นะครับปึ้งปึ้งปึ้งเหลือเงินอยู่ 5,000 5,400 5,400กินข้าววันละ30 บาท30มันจะเป็นกาแฟ10บาทจำได้แล้วก็เป็นห้องอาหารพนักงาน20 30บาทประมาณนี้ก็ตกอยู่ที่เดือนละประมาณ3 6 2เท่าไหร่วะ20 3 600 600เหลือจริงๆอ่ะอยู่ประมาณสัก 4,000 นะครับ 4,000 เบียงเบียงเลยนะ 4,000 แล้วทีนี้เราก็จะมีตอนที่เรียนจบใช่ป่ะต้องไปรับปริญญาตอนนั้นไม่มีเงินเก็บไอ้ 4,000 เนี้ยก็ซื้อหนุนซื้อหนี่ใช้หนุนใช้หนี้อะไรมันก็เลอะเทอะเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยนะครับก็เป็นหนี้อยู่ก้อนหนึ่งนะครับ เพราะว่าต้องกดเงินสดนะครับเอาไป รับปริญญานะอยู่กรุงเทพแล้วก็ไปรับปริญญาที่เชียงใหม่กดไปประมาณสัก10,000 กว่าบาทหรือ 20,000อ่ะตอนนั้นนะฮะแล้วก็ต้องจ่ายค่าน้ำมันรถค่านู่นนี่นั่นเนาะแล้วก็เป็นหนี้ก้อนหนึ่งก็หลังจากนั้นนะครับเงินเดือนเนี่ยก็เพิ่มขึ้นนิดหน่อย 9,000 กว่าบาทนะเราก็มีสูตรสำหรับคนที่ เป็นหนี้แบบเริ่มต้นนะครับคุณไม่ควรเป็นหนี้เกินนะครับ 30% บางคนก็บอกได้ถึง 40 แต่ผมคิดว่า 30 เนี่ยก็พอแล้วอย่าเป็นเยอะกว่านี้เลยนะแล้วถ้าสมมุติมีเงินเดือน1ก้อน 100% เนี่ยใช้จ่ายเนี่ยก็ประมาณสัก 60% สมมุติเงินเดือน 10,000 ก็ใช้ประมาณไม่เกิน 6,000 นะครับกินอยู่เดินทางนู่นนี่นั่นเนาะแล้วก็จ่ายหนี้เนี่ยไม่ควรเกิน 3,000 นะงั้นเราถ้าเงินเดือน 10,000 เนี่ยเราก็ไม่ควรกู้เกินที่ต้องจ่ายเดือนละ 3,000 แล้วก็ต้องมีเงินเก็บด้วยนะอย่างน้อยก็เดือนละ 1,000 บาทแต่ถ้าไม่มีอาจจะน้อยกว่านี้ก็ได้นะ500ก็ยังดีนะครับแต่ผมแนะนำว่าเดือนละ 1,000 สำหรับมือใหม่นะหรือถ้ามันจนต่อจริงนะเดือนละ100ไหมลองดูไม่ไหวอ่ะวันละ1บาทก็ได้วันละ1บาทเดือนละ30บาทอ่ะ ก็ลองดูแต่ขอให้มีเงินเก็บอะอย่างน้อยก็ต้องมีเงินเก็บไม่ว่าคุณจะเป็นหนี้เท่าไหร่ก็คุณต้องมีเงินเก็บนะครับส่วนถ้าสมมุติคุณปลดหนี้เป็นที่เรียบร้อยอันนี้ก็เป็นสูตร2นะสูตรเตี๋ยวไม่ใช่สูตร2สูตร2นะใช้จ่ายก็ลดลงจาก60เหลือสัก50ทำไม60กับ50ถูกปะ60อะเพราะว่าอย่างนี้เวลาเราจ่ายหนี้ชีวิตมันจะเหนื่อยมากนะครับเราใช้เงินมากหน่อยนิดนึงหาอะไรกินที่มันมีแรงทำงานส่วนถ้าสมมุติเราไม่มีหนี้ละชีวิตมันจะเบาและสบายนะครับก็ใช้ให้มันลดลงหน่อยใช้ให้มันสักครึ่งหนึ่งนะครับหรือใช้น้อยกว่านั้นก็ได้นะใน ในเรทเงินเดือนนี้นะ10,000เหมือนเดิม แล้วจากนั้นครับคุณก็เอาไปลงทุนครับ เอาไปออมก็ได้ไปลงทุนก็ได้แล้วแต่นะ40%นะครับ 40%ก็ถ้าเป็นเงินก็ประมาณ 4,000 บาท เอาไปซื้อกองทุนก็ได้ทุกคนมีกองทุนมี SET Index นู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้ว 10%เนี่ยเอาไว้เป็นเกณฑ์เก็บเอาไว้ประมาณ 1,000 บาทเหมือนเดิม อันนี้เก็บออมทรัพย์เลยที่มีสภาพคล่องนะสามารถเบิกถอนได้เป็นเงินฉุกเฉิน และส่วน 20%สุดท้ายนะครับ ต้องหาเพิ่มครับ ปัจจุบันอาชีพเดียวไม่เพียงพอนะทุกคนคุณต้องหาเพิ่มนะ หาเพิ่มอีกประมาณ 2,000 เนี่ย แล้วคุณจะเอาก้อนเนี้ยไปใส่กับเงินฝาก หรือจะเอาก้อนเนี้ยไปใส่กับเงินลงทุนก็ได้ ส่วนเงินฝากเงินฉุกเฉินเนี่ยอย่างน้อยควรถ้าเกิดเหตุอะไรก็ตามนะครับ อยู่ได้สักประมาณ 5-6 เดือน โดยที่เราไม่ต้องทำงานนะ 5-6 เดือนนะทุกคน อันเนี้ยมันจะช่วยชีวิตคุณได้นะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม หรือถ้าจะเอา play safe มากหน่อยก็อาจจะอยู่ได้ประมาณสัก 12 เดือนเนาะ 12 เดือน ถ้าต้องใช้เงินเดือนละ 20,000 ก็มีเงินเก็บ 240,000 แต่มันไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเก็บจนครบ 240,000 แล้วค่อยเริ่มลงทุนนะ ก็เอาไอ้พันเนี้ยค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เดี๋ยวคนครบมันก็ครบมันเอง เอา 2,000 เนี้ยแบ่งมาเป็น1,000ก็เป็น 2,000 ถูกปะก็เอา1,000ไปลงทุนหรือว่าวนยังไงก็ได้ หรือวงลงทุนแบบสภาพคล่องสูงก็ได้ มีวิธีการลงทุนเยอะแยะนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ก็ฝากเอาไว้นะสำหรับใครที่สนใจสินเชื่อ พรอมิส นะครับ สามารถกดสมัครออนไลน์ได้ เดี๋ยวทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้ทั้งคำอธิบายแล้วก็ ความคิดเห็นนะครับ เดี๋ยวปักหมุดเอาไว้ให้เนาะสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์นะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม